สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้อยู่ที่แม็คโครนะครับ สาขาใหญ่ของนครราชสีมานะครับ มาเดินหาซื้ออาหารนะครับ แม็คโครโคราชนะครับ อันนี้เป็นโซนผลไม้นะครับ กล้วย แอปเปิล เขียวแดง นะครับ โซนผักอินทรีย์นะฮะผักออร์แกนิก ออร์แกนิกแท้นะครับหอม หอมญี่ปุ่น เออผักนี้ไม่เคยกินเลย โหระพาฝรั่ง หกสิบเก้าบาท แครอทไซส์เล็กถุงละร้อยยี่สิบเก้า ฟักแมวนะฮะผัด ผัดอร่อยมากนะฮะ <coughs> ดอกทานตะวันนะครับ แพ็คใหญ่ห้าสิบเก้าแพ็คเล็ก สิบเก้า พริกยักษ์นะฮะ เผือก โอ้ ฟักทองใหญ่มาก โซนอาหารทะเล กุลาดำ โอ้กิโลร้อยสามร้อยสิบเก้าบาท หอย หอยขมแกะแล้วนะฮะหอยโข่งแกะแล้ว
แมคโครสวัสดีค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ โอ เอ ติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ
โซนปูโซนอาหารทะเล
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ โอ เอ ติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้แกะพร้อมกิน กุ้งไซส์ใหญ่มากเลยกุ้ง ถุงละสามร้อยห้าสิบเก้าบาท ปลาทับทิมปลานิล นะครับ หมึกไซส์ใหญ่ โลสองร้อยเก้าสิบห้า ปลาหมอ หมึกบั้งเรียบร้อย หัวปลา ปลาจระเม็ดขาว สามร้อยสี่สิบบาทอันนี้กบนะครับ ปลาทรายแดง ร้อยสามสิบห้าปลาหางหางแข็งเจ็ดสิบสองบาท ปลาน้ำดอกไม้ โอ้ ปลาสีกุล โอ้เยอะแยะ จระเม็ดดำ <coughs> กันนี้กระพงนะครับ โซนปลากระพง นี่กระพงขาว โลร้อยสี่สิบบาทกระพงขาวตัวใหญ่ๆ แซลมอน นี่โซนเนื้อ อันนี้โซนไก่ อันนี้ชิ้นส่วนของไก่โซนไก่ ตรงเนื้อสเต็กคือเป็นแพ็ค เครื่องในวัวรวมนะร้อยยี่สิบบาท มาต้องเอานี่ไป ไปต้ม ปากน้ำทอด โซนเนื้อ
เรียนท่านสมาชิกแมคโครทุกท่านค่ะ สมาชิกท่านใดที่จะ
อันนี้เครื่องในไก่พวกตับพวก อันนี้ผ้าคีริ้ว
กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่แคชเชียร์ก่อนการชำระเงินค่ะ
ผ้าขี้ริ้วงามๆทั้งนั้นเลย อันนี้พวกกุ้งสด อันนี้พวกหมูชิ้นส่วนหมูนะครับพวกไส้พวก หัวพวกหูนะครับ ขาหมู กระดูกทำน้ำซุป ชิ้นส่วน <coughs> พวกมันหมูเนื้อสัน นะครับ อันนี้เป็นอาหารพวกโซนแช่แข็ง นะครับ อันนี้พวกไส้กรอก ไส้กรอกพวกแฮม นะครับ อันนี้พวกร้านเนื้อย่างพวกร้านอะไรเขาซื้อไปนะฮะ เนื้อวัวแช่แข็ง อันนี้แข็งเป๊ะมาเลยฮะ เป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆไปเลย เนื้อวัวแช่แข็ง ทำสเต็ก โอ้ ไก่หมักอันนี้พร้อมไปย่างขายได้เลยนะฮะ อืม โอ้สูตรต้นตำรับ ไก่ย่างเขาสวนกวางไก่ย่างเขาสวนกวาง นี่หมักให้เรียบร้อยฮะไปย่างกินได้เลยฮะมีไม้ด้วย อ๋อสุดยอดเลยฮะ สุดยอดเลย จิ้งหรีดก็มีฮะพวกจิ้งหรีด แช่แข็งไว้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไก่ดำ ไก่ดำฟิตไว้เลยฮะ ไก่ดำแช่แข็งนะฮะสมุนไพรนะฮะเอาไปต้มนะ นะครับ อืมใช้ได้ อันนี้เป็นพวกอาหารกล่องเวฟได้เลย อันนั้นเป็นโซนนม โซนนม เดี๋ยวมาดูทางนี้นะ
แมคโครสวัสดีค่ะขอเชิญคุณวาสนาแคชเชียร์ติดต่อได้เลยค่ะขอเชิญคุณวาสนาแคชเชียร์ติดต่อได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โซนขนมปังทางโน้น โซนนมโซนเนยชีส แป้งพิซซ่าก็มี นะครับ พวกพิซซ่า ไอ้พวกนมพวกโยเกิร์ตน้ำผลไม้ นะครับ มีตระกูลเส้นนะฮะ ตระกูลแหนม โกเด้ง ลูกชิ้นเนื้อนะฮะ ชิ้นเนื้อแท้อย่างนี้ โกเด้ง ลูกชิ้นปลา โอเคครับเพื่อนๆฮะในวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะก็ คึกคักพอสมควรนะฮะ มันก็คึกคักแต่ว่าน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์นิดนึงนะครับ พวกโซนเนื้อหมู อันนี้คอหมูย่างนะฮะนี่ยังดีเลยไปหมักย่างนะครับ สุดยอดเลยนะครับ โซนชิ้นส่วนไก่อันนี้ นะครับ อันนี้คิดไว้ คอไก่ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับสวัสดีนะครับ
แมคโครสวัสดีค่ะ ขอเชิญคุณพัฒนา วิดีโอสิบสองจุดหกสามค่ะ ขอเชิญคุณ